เปิดประทุนอีกละกู
ไปชุกไปดีๆมึงก็ได้นะบอกพี่บ้า
ยัง
ฮะ
โอ้ยเนาะ
จะยังยามได้สิฮอด อีหยังล่ะบ่าวเหย้าโอ้ยเนาะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องบ่าวเยาซาแล้ววันนี้ก็ไม่ว่าง
ไอ้ ปวดท้องแม่มึงไง
พรุ่งนี้ก็ไม่ว่าง วันไหนก็ไม่ว่าง
เป็นอีหยังมันอีก
มึงท่าว่างบ่ว่างมึงเบิ่งกูแน่อยู่มานี่บักน้องเคย
เอ้า
จะแม่นมึงเนาะ
เอาเป็นอีหยังแล้วพักกันเป็นล้านกองกันอกดวงเอียงอยู่เนี่ย
อีแม่มันปวดขากูให้มันอยู่ไปให้มันบัดอยู่กูล่องทางมึงเบิ่งแน่ที่ลำผัวมึงนี่มันเฮ็ดอีหยังเนี่ยนี่
กำลังซ้อมถ่ายคลิปวันว่างๆอยู่เห็นเบิดวันว่างๆเขาเห็นกันพรุ่งนี้ไม่ว่างมื้อลืนก็ไม่ว่างวันไหนก็ไม่ว่าง
มึงกับบ่ฮู้บอกว่ามันเป็นบ้ามึงก็ไปใส่มันแท้จัง
วันไหนก็ไม่ว่างครับพี่น้องครับ
โอ้ยมันก็บ่ว่างพอ มันก็บ่เบิ่งแน่เนาะบ่เมื่อนหูเมื่อนตาแน่เนาะว่ากูอันนี้นั่งในรถนี่
เอา
โอ้
เนาะ
อย่าให้กูหมุนเด้อนางเด้อ
อันบัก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 วัดบ่ว่างนี่กะมึงกับพ่อได้มึงนี่
เออ
มึงกับบ่เบิ่งแอลแม่กูได้เนาะมึงก็ได้นะ
วันนี้ก็ไม่ว่างครับพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างครับ
มึงนะ
โอ้ยตายตายตายหมดกะกัดกูบานี่
โอ้ย
กะกะสิโคตรดอกสิบ่ว่างคักว่างแน่บ่บ่มื่นหูมื่นตาอยู่กูลงค่ะ
มึงกับฟังมันมานะจิละกันยังว่าวันนี้ไม่ว่างวันไหนๆก็ไม่ว่างมึงก็ยังไปใส่มันอยู่
โอ้
โอ้ย
ยโพดโพดดอกเว้ยผัวมึงก็ได้
ทำพัดแต่มันอยู่มึงเข้าป่ามึงก็บ่ฮู้จักผีบ้าบ่มึงก็บ่ฮู้จักผีบ้าบ่
ก็บ้าคักโพดดอกเนาะแม่
โอ้ เนาะ กะโพด
โอ้ย
ก็คือจังไงหูเรื่องนั่นล่ะเว้าหูเรื่องก็จะได้มานำกัน
เออ
อันเจ้ายังบ่สิ้นมันอีกบ่แม่
เอาขึ้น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 สิไปดีๆเออเอาดีๆ
เออ เอาดีๆได้บัดนี้
โอ้ย
ให้แม่ขึ้นกัน
ทำไม
คืนแม่คืนโคบ่ไปแล้วเดี๋ยวขอยสิไปขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
มึงอย่าเฮ็ดคือเก่านะ
รถก็รถเปิดประทุนอีกละกู
เออ
ไปชุกไปดีๆมึงก็ได้นะบอกพี่บ้า
ฮะ
โอ้ยเนาะ
กูก็เลยสิบ่อยู่ดีมีสมดอกแอกูก็เลยสิบ่ย่างดอกภาคมึง
ให้ชุกดีๆโอ้ย
แนวไหนก็เท่า
เอ้ย
เอาแล้วแม่กูก็ได้
ฮะ เอ้า แนวไหนก็เท่า
เอาลงเถอะแม่ ไก่
ลงลงลง
ลงใหญ่ลงบ่หัวใจนะกะจังซี่นะ
ไม่จะไปขี้น้ำหัวมันเถอะบ่ฮอดดอกให้หน้าเฮานี่
ไปย่างเอาถอดใจไปไปย่างเอาถอดใจไปไปขี้น้ำหัวมันมันจะพาจะข้อหักใจ
โอ้ยเศร้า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 ค่ะแน่นี่บ่ยังดอกบ่ยังนอยังแนวดอก
เฮ้ยเอาไปไว้มึงนี่บอกพี่บ้า
อุ้
ไปว่ากันย่างเอาเจ้า
ย จะแม่ข้างมันนายไปแม่เมื่อไปหาพอสิพายางไปดอกจะแม่มันโพดมันโพดเนาะน้องเคยกับน้องเคยพี่บ่าได้น้องเคยกับ
โอ้
ได้ว่าหันข้อกูเกือบหักแน่
น้องเคยพี่บ่าอุ้ยเกือบตายเกือบตายเอวกะเจ้าสิหัก